รองรองอธิบดีที่อื้อฉาวมาตลอดเป็นเวลาเกือบสัปดาห์กว่าๆนะครับคุณสุพัฒน์รองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาซึ่งหลายคนในเมืองไทยเรียกท่านด้วยชื่อต่างๆนานาเรียกว่ารองมือฉกบ้างเรียกว่ารองมือขโมยบ้างเรียกว่ารองขโมยรูปบ้างเรียกว่าอะไรก็ตามแต่กลายเป็นความสนใจของคนไทยมาเกือบสัปดาห์วันนี้มีการประกาศชัดเจนแล้วเป็นการประกาศที่บางคนตรงใจบางคนบอกว่าน้อยไปบางคนบอกว่าน่าเห็นใจมากแต่สรุปคือรองสุพัฒน์ประกาศลาออกไปเรียบร้อยแล้วแล้วในการประกาศเนี่ยก็เป็นการประกาศแบบจะบอกว่าเปิดเผยก็ได้หรือจะบอกว่าไม่ค่อยเปิดเผยก็ได้นะครับเพราะว่าท่านก็ส่งเป็นเอกสารแถลงชี้แจงไปยังสื่อมวลชนสาระสำคัญคือการบอกว่าท่านลาออกนะครับแล้วก็อธิบายหลักใหญ่ใจความต่อไปว่าเรื่องที่ท่านไปขโมยภาพขณะเข้าพักขณะไปปฏิบัติหน้าที่ที่ญี่ปุ่นจนเกิดการถูกจับกุมจนเกิดถูกดำเนินคดีเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตกลายเป็นประเด็นระหว่างประเทศจนถึงขั้นคนตั้งคำถามต่อไปว่ากระทรวงต่างประเทศไทยช่วยท่านเร็วเกินไปไหมสถานกงสุลช่วยท่านมากเกินไปเมื่อเทียบกับการช่วยเหลือประชาชนคนอื่นๆหรือเปล่าคุณสุพัฒน์อธิบายแบบนี้นะครับว่าเหตุการณ์วันนั้นไม่ขอแก้ตัวไม่ขอ อ้างใดๆทั้งสิ้นว่าไม่ได้ทำอะไรผิดขอยอมรับผิดในเมื่อกระทำผิดแต่ขอโอกาสชี้แจงแบบนี้คุณสุพัฒน์บอกแบบนี้ว่าขอโอกาสชี้แจงสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนดังกล่าวคืนนั้นเสร็จภารกิจในการเดินทางไปราชการที่ญี่ปุ่นคุณสุพัฒน์บอกว่ามีโอกาสสังสรรค์กับเพื่อนชาวญี่ปุ่นซึ่งเป็นเพื่อนสมัยที่ไปศึกษาที่ญี่ปุ่น คุณสุพัฒน์เล่าต่อนะครับว่าได้สนุกสนานกันเต็มที่จนเผลอตัวดื่มสุรามากเกินไปเป็นเหตุให้เมาไม้ขาดสติโดยไม่รู้ตัวแล้วก็กระทำในสิ่งที่ไม่ควรกระทำเพราะฉะนั้นคุณสุพัฒน์ยอมรับว่าขโมยจริง ยอมรับว่าขโมยเพราะดื่มเหล้าและยอมรับต่อไปว่าการดื่มเหล้าจนมึนเมาเป็นเหตุให้ขโมยนี่คือคำอธิบายของคุณสุพัฒน์เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์จริงๆเป็นอย่างไรคุณสุพัฒน์ขโมยด้วยเรื่อง แรงจูงใจอะไรบ้างแต่สิ่งที่คุณสุพัฒน์บอกคือเพราะเมาคุณสุพัฒน์บอกต่อไปอย่างนี้ว่าในช่วงสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาที่รับราชการในกระทรวงพาณิชย์ไม่เคยมีประวัติของตัวเองเสื่อมเสียทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองตลอดมาเป็นเวลานานเป็นจุดหมายของข้าราชการทุกคนเมื่อเกิดเหตุเสื่อมเสียดังกล่าวก็ขอแสดงความรับผิดชอบตามแนวคิดของสังคมญี่ปุ่นที่ได้เล่าเรียนขอลาออกจากหน้าที่แสดงความรับผิดชอบที่พึงปฏิบัติแล้วก็จะขอยื่นใบลาออกอย่างถูกต้องเป็นทางการต่อไปแต่คุณสุพัฒน์บอกแบบนี้นะครับว่ารับรู้ดีว่าการลาออกจากราชการไม่ได้ทำให้ ท่านเรียกสามารถหลีกเลี่ยงกระบวนการตามระเบียบราชการได้ เมื่อมีการสืบสวนข้อเท็จจริงรวมทั้งหากมีการต้องดำเนินการทางวินัยก็พร้อมน้อมรับและยินดีให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเรื่องของคุณสุพัฒน์รองอธิบดีมือฉกรองอธิบดีมือขโมยรองอธิบดีมือไวจะเรียกว่าอะไรก็ตามแต่ชัดเจนแล้วว่าท่านลาออกชัดเจนว่าท่านบอกว่าท่านเป็นเหยื่อของการดื่มสุรา เราไม่รู้ว่าท่านดื่มสุรายี่ห้ออะไรจึงทำให้ท่านมึนเมาได้ขนาดนี้นะครับตอนแรกผมนึกว่าท่านดื่มเบียร์ถ้าท่านดื่มเบียร์เนี่ยผมมีข้อเสนอว่าท่านหาทางออกกับชีวิตง่ายๆคือไปดื่มคราฟต์เบียร์ซะเพราะคราฟต์เบียร์ไม่เมาแรงเท่ากับการดื่มเบียร์จริงๆนั่นคือเรื่องเรื่องของการลาออกซึ่งบางคนก็มีปฏิกิริยาที่แตกต่างกันแต่ต้องบอกว่าณวันที่เกิดเหตุเรื่องนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ท่านเข้าเช็คอิน ยี่สิบสี่ มกราคมที่ท่านถูกแจ้งความจับมีความคืบหน้ามากมายต่อไปนี้เป็นประเด็นทางกฎหมายต่อไปแล้วว่าเมื่อท่านลาออกเนี่ยกระบวนการทั้งหมดจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรเรื่องนี้มีกระบวนการทางกฎหมายเกี่ยวข้องหลายเรื่องบางคนตั้งคำถามแบบนี้ว่าเอ๊ะท่านลาออกแล้วเนี่ยการสอบสวนทางวินัยเรื่องต่างๆของท่านมันจะหลุดออกไปหรือเปล่า ปรากฏว่าผมไปไล่ดูกฎหมายแบบนี้นะครับว่าในพรบข้าราชการพลเรือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อย เขียนไว้ว่าต่อให้ผู้นั้นจะลาออกจากราชการไปแล้ว ถ้าไม่ได้ลาออกเพราะตายคุณสุพัฒน์ยังไม่ตายเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าลาออกและยังมีชีวิตอยู่ผู้ที่มีอำนาจดำเนินการทางวินัยก็จะต้องดำเนินการสืบสวนหรือพิจารณาและดำเนินการทางวินัยตามที่บัญญัติไว้ต่อไป แล้วก็บอกต่อไปว่าถ้าหากวันที่ท่านผู้นั้นลาออกยังไม่มีการดำเนินการทันทีแต่มีการดำเนินการในหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็ยังสอบสวนกันได้ต่อไปเพราะฉะนั้นณวันนี้คุณสุพัฒน์ลาออกไปแต่โทษของการดำเนินการทางวินัยไม่จบไปด้วยมาตราหนึ่งร้อยของพรบข้าราชการพลเรือนสองห้าห้าหนึ่งเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าต่อให้คุณลาออก ก็จะต้องถูกดำเนินการทางวินัยต่อไปไล่เลียงดูต่อไปว่าโทษทางวินัยที่จะเกิดขึ้นกับคุณสุพัฒน์มีอะไรบ้างตรงนี้เป็นประเด็นนะครับเพราะว่าคนหลายคนกังวลว่าท่านจะถูกโทษเบาไปโทษทางวินัยตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนสองห้าห้าหนึ่งมีอยู่ห้าเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งคือการโดนโทษวินัยกลุ่มที่ไม่ร้ายแรงกลุ่มที่ไม่ร้ายแรงนี่คือโทษจะมีอยู่สามเรื่องเรื่องที่หนึ่งคือภาคทัณฑ์สำหรับกรณีผิดวินัยเล็กน้อยหรือมีเหตุอันควรลดหย่อน กลุ่มที่สองสำหรับโทษผิดวินัยไม่ร้ายแรงคือการตัดเงินเดือนตรงนี้อาจจะมีการตัดเงินเดือนตามสัดส่วนที่มีความเหมาะสมและกลุ่มที่สามโทษแบบที่สามของคนที่มีความผิดทางวินัยอย่างไม่ร้ายแรงคือการลดเงินเดือน นี่คือโทษของกลุ่มความผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรงมีแค่ภาคทัณฑ์มีแค่ตัดเงินเดือนมีแค่ลดเงินเดือนส่วนคนที่โดนโทษผิดวินัยอย่างร้ายแรงโทษของคุณมีสองแบบแบบที่หนึ่งคือปลดออกถ้าปลดออกคุณจะได้รับบำเหน็จบำนาญเหมือนลาออก นั่นคือโทษแบบที่หนึ่งของคนผิดวินัยอย่างร้ายแรงส่วนโทษแบบที่สองของคนผิดวินัยอย่างร้ายแรงคือไล่ออกคุณจะไม่ได้รับบำเหน็จบำนาญณวันนี้สถานะคุณสุพัฒน์คือลาออกลาออกยังได้รับบำเหน็จบำนาญอยู่ หากตราบใดที่การสอบสวนของคุณอภิรดีตราบใดที่การสอบสวนของกระทรวงพาณิชย์ยังไม่ชี้ชัดออกมา ตรงนี้เป็นคำถามถัดไปว่าแล้วโทษของคุณสุพัฒน์จะเข้ากลุ่มผิดวินัยอย่างร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงถ้าไม่ร้ายแรงก็คือถูกภาคทัณฑ์หรือโดนแค่เงินเดือนถ้าร้ายแรงอาจจะถูกปลดออกแบบไม่บำนาญประชาชนดูแลคุณสุพัฒน์ต่อไปจนเสียชีวิตหรือไล่ออกนั่นคือประชาชนไม่ต้องดูแลตรงนี้มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้อยู่ตรงนี้นะครับคือกฎกพปีที่ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เขาบอกไว้แบบนี้ว่าข้าราชการพลเรือนที่กระทำผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรง ผู้บังคับบัญชาเนี่ยสามารถจะไม่สอบสวนหรืองดการสอบสวนได้ข้าราชการที่อาจจะถือว่าผิดวินัยอย่างไม่ไม่ร้ายแรงมีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งก็คือเป็นผู้ที่กระทำความผิดอาญาจนต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่าผู้นั้นกระทำผิดแล้ว ตรงนี้ต้องไปไล่ดูกันว่าตกลงคุณสุพัฒน์ที่โดนคดีที่ญี่ปุ่นเนี่ย คดีไม่ได้เข้าสู่ชั้นศาล จะมีการตีความอย่างนี้ได้หรือเปล่าว่าในเมื่อคดียังไม่เข้าสู่ชั้นศาลสถานกงสุลเจรจากับโรงแรมที่คุณสุพัฒน์ไปขโมยข้าวของเขาเจรจาจนโรงแรมยอมรับเงินเสียหายซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็นคำถามอยู่ว่าเงินเสียหายเนี่ยคุณสุพัฒน์จ่ายหรือสถานกงสุลจ่ายคนยังคนยังคาใจอยู่แต่ด้วยบทบาทของสถานกงสุลที่ไปดูแล คดีไม่เข้าสู่ศาลอัยการถอนฟ้องตรงนี้จะเป็นประเด็นได้ให้คุณสุพัฒน์อ้างได้หรือเปล่าว่ากระทำความผิดทางอาญาแต่ยังไม่ต้องคำพิพากษาถึงที่สุด เพราะว่าคำพิพากษาจะถึงที่สุดได้ต้องมีกระบวนการทางศาลก่อนเรื่องคุณสุพัฒน์ไม่เข้าสู่ชั้นศาลนี่จึงเป็นปัญหาต่อไปว่าการลาออกจะทำให้คุณสุพัฒน์โดนโทษอะไร ถ้าผู้บังคับบัญชาบอกว่าคุณสุพัฒน์ ถือว่าถูกคำพิพากษาแล้วซึ่งกระบวนการที่แท้จริงยังไม่เกิดคุณสุพัฒน์อาจจะเข้าข่ายผู้กระทำความผิดวินัยแบบไม่ร้ายแรงและเมื่อเข้าข่ายนี้โทษมีแค่สามเรื่อง คือภาคทัณฑ์คือตัดเงินเดือนและคือการลดเงินเดือนมีโทษอยู่แค่นี้ซึ่งอาจจะสวนทางกับความรู้สึกของประชาชน นี่คือคำถามที่จะเกิดขึ้นในเวลาต่อไปว่าตกลงสถานภาพของคุณสุพัฒน์จะเป็นอย่างไรต่อไปกันแน่ท่านลาออกไปแล้วการลาออกเป็นเรื่องซึ่งสังคมจำนวนหนึ่งรู้สึกว่าชื่นชมแต่ก็เป็นความชื่นชมหลังจากที่ท่านได้ทำเรื่องอื้อฉาวไว้ค่อนข้างมากและเป็นเรื่องอื้อฉาวซึ่งทำให้หน่วยงานราชการหรือแม้กระทั่งรัฐบาลได้รับการกระทบกระเทือน อย่างรุนแรง หัวใจของเรื่องนี้จึงอยู่ที่ว่าผู้บังคับบัญชาของคุณสุพัฒน์ผู้ที่จะดูแลการสอบสวนคุณสุพัฒน์ทั้งหมดจะดำเนินการต่อไปอย่างไรในเงื่อนไขของความเป็นจริงที่คุณสุพัฒน์ไม่ได้เข้าสู่ศาลไม่มีคำพิพากษาของศาลญี่ปุ่นเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้จะมีการอ้างหรือเปล่าว่าคุณสุพัฒน์ไม่ได้เข้าสู่ศาลไม่มีคำพิพากษาเพราะฉะนั้นโทษอาจจะเบา นี่เป็นคำอธิบายที่ต้องอธิบายต่อไปแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมามีคนอยากเห็นโทษที่รุนแรงผมไม่พูดว่าใครผิดหรือถูกในเรื่องโทษที่รุนแรงแต่คุณศรีสุวรรณจรรยาเป็นคนหนึ่งที่บอกว่าโทษคุณสุพัฒน์ควรจะรุนแรงมากกว่านี้คุณศรีสุวรรณจรรยาพูดไปถึงระเบียบของข้าราชการพลเรือนพูดไปถึงการสอบสวนเอาผิดตามมาตราแปดวงเล็บเจ็ดมาตราสามสิบหกมาตราแปดสิบมาตราแปดสิบสองวงเล็บหนึ่งพูดหลายมาตราแต่สาระสำคัญที่คุณศรีสุวรรณชี้ก็คือคุณสุพัฒน์ผิด คุณสุพัฒน์อื้อฉาวและคุณสุพัฒน์ไม่ควรได้รับบำเหน็จบำนาญตรงนี้เป็นประเด็นที่ฝั่งราชการฝั่งผู้เกี่ยวข้องต้องพิจารณาให้ดีว่าระหว่างเรื่องทางกฎหมายซึ่งมีช่องว่างให้ท่านตีความช่วยคุณสุพัฒน์ได้ว่าลาออกแล้วโดนแค่ภาคทัณฑ์ซึ่งไม่มีความหมายแล้วเพราะลาออกไปภาคทัณฑ์ไร้ประโยชน์ทันที ตัดเงินเดือนลดเงินเดือนไม่มีความหมายแล้วเพราะว่าเมื่อตัดเมื่อลาออกตัดเงินเดือนลดเงินเดือนจบไปทันทีตรงนี้จะเป็นปัญหาว่าท่านจะให้คุณสุพัฒน์ทำยังไงออกแบบได้บำเหน็จและบำนาญแบบที่ประชาชนต้องเลี้ยงดูคุณสุพัฒน์ต่อไปหรือออกแบบที่คุณศรีสุวรรณพูดนั่นก็คือว่าคุณสุพัฒน์ทำผิดประชาชนไม่จำเป็นต้องเสียภาษีเพื่อเลี้ยงดูคุณสุพัฒน์ให้บำเหน็จบำนาญมุมมองตรงนี้ฝ่ายราชการต้องตัดสินให้ดียึดหลักความเป็นธรรมทางกฎหมายยึดหลักความเป็นธรรมต่อคุณสุพัฒน์และที่สำคัญที่สุดยึดหลักความเป็นธรรมต่อความรู้สึกของประชาชนไทย เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะคุยอีกเรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันเป็นเรื่องของการคอร์รัปชันเราคุยกันเยอะเรื่องประเทศไทยมีเรื่องสินบนมากมายสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการเปิดเผยจากฝั่งอเมริกาเรื่องสินบนในสภาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องซึ่งเกี่ยวพันกับกลุ่มการเมืองเกี่ยวพันกับนักการเมืองมากบ้างน้อยบ้างเดี๋ยวจะคุยกันเรื่องนี้ต่อว่าสินบนสภามีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้างคุยกันช่วงถัดไปครับ
กลับมาอีกครั้งกับ Home Makeover ซีซั่นสอง คุณอาจเป็นผู้โชคดีที่ได้ปรับปรุงบ้านฟรี เพียงคุณเป็นสมาชิกบัตร Home Card จาก Home Pro คุณจะได้เปลี่ยนชีวิตอย่างที่คุณคาดไม่ถึง โดยทีมงานมืออาชีพจาก Home Service สมัครง่ายๆที่ ไลน์ Application at Home Makeover ที วี ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ
ฝั่งกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกามีการเปิดเผยเรื่องใหม่เป็นเรื่องของสินบนหลังจากพูดเรื่องสินบนโรลส์รอยซ์พูดเรื่องสินบนการบินไทยพูดเรื่องสินบนปตท.พูดเรื่องสินบนการไฟฟ้านครหลวงพูดเรื่องสินบน การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยพูดเยอะจนบางทีผมก็งงว่าพูดถึงหน่วยงานไหนบ้างนะครับแต่ว่าสาระคือเรื่องสินบนนะครับศุกร์กับเสาร์ที่ผ่านมามีการเปิดเผยเรื่องใหม่ เป็นเรื่องของการรับสินบนในสภา ฝั่งสหรัฐอเมริกาไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนรับสินบนบอกแค่คล้ายๆกับเรื่องสินบนโรลส์รอยซ์คือพูดถึงบันทึกพูดถึงการจับได้ว่าบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งซึ่งตามกฎหมายอเมริกาแล้วห้ามให้สินบนมีการให้สินบน แล้วในบันทึกของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐอเมริกาก็มีการพูดต่อไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนานแล้วนะครับเป็นเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นและย้อนรอยไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นเรื่องของบริษัทที่มีชื่อว่าไทโคไทโคเป็นบริษัทที่ผมคิดว่าคนไทยจำนวนมากไม่รู้ว่าคืออะไรแต่เป็นบริษัทซึ่งตั้งอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็มีสำนักงานสาขาผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่เบอร์มิวดาหรืออยู่ที่ไหนนะครับแต่ว่ามีสำนักงานสาขาอยู่ในประเทศอื่นๆด้วย บริษัทดังกล่าวทำธุรกิจขายระบบรักษาความปลอดภัยทางอิเล็กทรอนิกส์ มีการทำเรื่องซึ่งละเมิดกฎหมายการให้สินบนนะครับโดยที่กระทรวงยุติธรรมสหรัฐอเมริกาบอกว่ามีการติดสินบนประเทศไทยในปี สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ผ่านบริษัทลูกที่มีที่ไทยโคถือหุ้นอยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีการจ่ายเงินให้กับที่ปรึกษาเพื่อได้มาซึ่งสัญญาณการติดตั้งกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ในรัฐสภาไทย นั่นคือข้อมูล ปมเดียวที่เรามีเกี่ยวกับความทุจริตความไม่โปร่งใสในสภาของบริษัทดังกล่าวเป็นการจ่ายเงินเพื่อให้บริษัทที่มีชื่อว่า เอ ดี ที ได้งาน ทำกล้องวงจรปิดในสภาแต่ปรากฏว่ากระทรวงยุติธรรมสหรัฐอเมริกาสืบสวนจนค้นพบว่า เอ ดี ที ไม่ได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดจริงๆนั่นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นว่ามีการจ่ายสินบนเพื่อให้ได้งานก็เป็นความผิดประการที่หนึ่งแล้วแต่ความผิดประการที่สองก็คือว่าในการจ่ายสินบนจนได้งานนั้นกล้องวงจรปิดจริงๆไม่ได้เกิดขึ้น ความน่าสนใจของเรื่องนี้อยู่ตรงไหนนะครับท่านผู้ชมอยู่ตรงที่ว่าผมไปนั่งไล่เรียงเอกสารในสหรัฐอเมริกาดูอยากให้ดูเอกสารที่ผมถือไว้ในมือนิดนึงท่านผู้ชมจะเห็นความน่าสนใจของเรื่องนี้กล้องช่วยถ่ายมาทางเอกสารชิ้นนี้นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นภาพเอกสาร ความน่าสนใจของเรื่องนี้คืออะไร เอกสารนี้ ไม่ได้เพิ่งเกิด ข่าวนี้ปรากฏในเมืองไทยในวันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมาแต่เอกสารนี้ลงวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสิบสอง เอกสารนี้ลงวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ข้อมูลนี้ปรากฏในฝั่งอเมริกาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผมไม่ทราบว่าการเปิดเผยเรื่องนี้ในเมืองไทยเป็นการเปิดเผยด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือว่าด้วยแรงจูงใจทางการเมืองผมไม่รู้ผมตอบไม่ได้แต่ถ้าถามว่ามีร่องรอยของความผิดปกติในการเปิดเผยไหมโดยสามัญสำนึกของผู้ที่เห็นบันทึกของเอกสารชิ้นนี้ว่ามีการจัดทำกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สิบ เอ่อ สองพันสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขอโทษทีนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สหรัฐอเมริกาเปิดเผยเรื่องนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีบันทึกไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทำไมเพิ่งจะมาปรากฏเป็นข่าวในไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่เป็นคำถามที่คงจะต้องมีการอธิบายกันต่อไปแต่อย่างไรก็ตามสาระสำคัญของเรื่องนี้คือมีการให้สินบนเพื่อได้งานจริงๆแล้วก็เป็นการให้สินบนซึ่งฝั่งอเมริกาสืบสาวราวเรื่องกับบริษัทที่ได้งานแล้วบอกว่า ไม่ได้มีการติดกล้องขึ้น งานติดกล้องวงจรปิดซึ่งอ้างว่าเป็นการดูแลฟื้นฟูระบบกล้องใหม่จริงๆแล้วไม่ได้มีสิ่งที่เรียกว่า renovation work เกิดขึ้น นั่นคือคำถามว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นณเวลานั้นกันแน่ในรายงานของกระทรวงยุติธรรมอเมริกาบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในปี สองพัน จนถึง สองพันหก สองพัน ถึง สองพันหก เป็นช่วงเวลาที่สภา มีประธานสภามีเลขาธิการสภาเราไม่ได้พูดว่าท่านเหล่านี้เป็นผู้เกี่ยวข้องกับการทุจริตการจัดซื้อจัดจ้างเป็นเรื่องซึ่งซับซ้อนและตามระเบียบราชการมีข้าราชการจำนวนมากเกี่ยวข้องแต่แน่นอนว่าสำหรับคนที่มีอำนาจสูงสุดในสภา ในฝั่งการเมืองคือประธานในฝั่งข้าราชการประจำคือเลขาธิการสภา คงจะต้องไปไล่เลียงดูว่าเกิดขึ้นในยุคไหนของใครเป็นคนแรกๆก่อน ในปี สองพันห้า ห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เรามีประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ณ เวลานั้นเราเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตย ประธานสภาผู้แทนราษฎรจะได้เป็นประธานรัฐสภา ประธานรัฐสภาคือคนที่มาจากสภาผู้แทนราษฎร ในเวลานั้นมีประธานสภาผู้แทนราษฎรเกี่ยวข้องอยู่สองคน ท่านที่หนึ่งเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคประชาธิปัตย์คือคุณพิชัยรัตนกุล คุณพิชัยรัตนกุลทำหน้าที่ดูแลงานกิจการสภาค่อนข้างนาน อย่างน้อยจนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลังจากนั้นคุณโภคินพลกุลจากพรรคไทยรักไทยเข้ามาดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร นั่นคือฝั่งการเมืองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ไม่ได้บอกว่าแต่ละท่านเป็นคนรับสินบน ไม่ใช่พูดแค่เรื่องตำแหน่ง มีแค่นั้น คุณพิชัยดำรงตำแหน่งในเดือนมิถุนาสองห้าสี่สามจนถึงมกราคม สองห้าสี่แปด คุณโพสามสิบ มีนาคม สองห้าสี่เก้า เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นณวันนั้นที่มีการที่มีการจัดซื้อจัดจ้าง แต่ว่าคุณพรเพชรวิชิตชลชัย ให้สัมภาษณ์เช้าวันนี้ว่าคุณพรเพชรไปไล่ดูแล้วเนี่ยการซื้อกล้อง ซี ซี ที วี ในปี สี่เก้า เนี่ยเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองห้าสี่เก้า นี่คือข้อมูลใหม่ เป็นข้อมูลของคุณพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนปัจจุบัน เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ การซื้อ ซี ซี ที วี เกิดหลังวันที่คุณโภคินพ้นตำแหน่งไปแล้ว เกิดวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นี่คือข้อมูลของประธานสนชปัจจุบัน ซึ่งน่าจะมาจากฝักฝ่ายทางการเมืองที่ตรงข้ามกับพรรคไทยรักไทยของคุณโภคินอย่างแน่นอน แต่ข้อมูลคือข้อมูลข้อมูลคุณพรเพชร ข้อมูลประธานสนชชุดนี้ซึ่งคสชเป็นคนตั้ง บอกว่าการจัดซื้อเกิดขึ้น สามสิบ มีนาคม สองห้าสี่เก้า เพราะฉะนั้นถามว่าคุณโภคินเกี่ยวไหม ก็ไม่น่าจะเกี่ยว เพราะว่าการจัดซื้อเกิดขึ้นหลังจากคุณโภคินพ้นจากตำแหน่งไป หัวใจของเรื่องนี้จึงอยู่ที่ว่าการจัดซื้อเกิดขึ้นโดยใคร ในช่วงที่ไม่มีสภาผู้แทนราษฎร ในช่วงที่ไม่มีนักการเมือง งานสภาทั้งหมดน่าจะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของฝั่งข้าราชการประจำในสภา นั่นจึงเป็นเรื่องที่ต้องไปไล่จับต่อไปว่าในฝั่งข้าราชการที่ดูแลงานกิจการของสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมด ใครที่เป็นคนเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจรับสินบนก้อนนี้ ฝั่งสหรัฐอเมริกาฝั่งกระทรวงยุติธรรมของอเมริกาไม่ได้มีการชี้แจงว่าจ่ายเงินให้ใคร บอกแต่ว่า เอ ดี ที ประเทศไทยได้งานไปจากการจ่ายสินบน โดยที่ไม่มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด ไม่ได้มีการพัฒนาระบบกล้องวงจรปิด ข้อมูลนี้ตรงข้ามกับสิ่งที่คุณพรเพชร คุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยพูดว่ามีการทำกล้อง ตรงนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่ต้องพิสูจน์กันต่อไปอีกเหมือนกันว่าตกลงลำดับเหตุการณ์เป็นยังไง แต่ณวันนี้สิ่งที่เรารู้ในเรื่องข้อเท็จจริงมีอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือคุณโภคินและคุณพิชัยซึ่งเป็นประธานสภาพ้นจากตำแหน่งไปแล้วในวันที่คุณพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานสนชของคณะคสชชุดนี้บอกว่ามีการจัดซื้อจัดจ้าง หัวใจของการคอร์รัปชันที่สภาน่าจะอยู่ที่ฝั่งข้าราชการประจำไม่ใช่ฝั่งการเมือง เอาคนผิดมาลงโทษให้ได้ อย่าปล่อยให้คนโกงคงรับสินบน ใช้สภาฟอกตัวอย่างที่ผ่านมาเหมือนเรื่องปตทเหมือนเรื่องการบินไทยเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้อย่างรวดเร็วและอย่างว่องไวครับ